อ่ะ
ตัวนี้จะมีความนุ่มขึ้นค่ะ ความนุ่มแล้วก็ยางที่ให้มาก็จะเป็นตัว Pirelli เลยค่ะลูกค้า
อืม
ตัวตัวยางนะคะ
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมก็อยู่กันใน channel ของจอร์จจัด แน่นะครับผมวันนี้นะครับผมเพื่อนๆเราอยู่กันที่โรบินสันสาขาฉลองเพิ่งเปิดใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับผมอ่ะ ตอนนี้นะครับผมก็เราจะมาดูนะครับผมว่ารถนะครับผมระหว่าง G สามห้าศูนย์ กับ X สามร้อย ของ Lambretta เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงนะครับผมซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับ น้องเซลล์คือน้องโมนะครับผมก็มาจาก Moto Addict ภูเก็ตนั่นเองนะครับผมสวัสดีครับน้องโม
สวัสดีค่ะ
ครับผมก็วันนี้เราอยู่กันที่ฉลองเป็นยังไงบ้างครับยอดขายตอนนี้ Lambretta
เอ่อกำลังดีเลยค่ะ เทรนกำลังมา เขากำลัง มองหารถใหม่ๆกันเยอะค่ะ
อืมครับผมยอดขายดีแสดงว่าช่วงนี้
กำลังดีค่ะ
อืมแล้วตอนนี้ที่เอ่อ Moto Addict นี้ถ้าสมมุติว่าเอ่อจะสั่งจองเอ้ยจะซื้อเนี่ย ต้องจองไหมนี่หรือว่าซื้อปุ๊บได้เลย
ต้องจองค่ะ ต้องจองค่ะลูกค้า
ต้องจองนะตอนที่ผมมาก็คือตอนนั้นเนี่ยเมื่อสามเดือนที่แล้วซื้อหนึ่ง สอง สอง สองวันทำเรื่องได้เลยนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยด้วยยอดขายเนี่ยกำลังพุ่งเลยนะครับผมก็ต้องสั่งจองใช้เวลานานไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม จองบางสีก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึงค่ะ
ครับผมแล้ว
ถ้าเป็นรุ่น G นะคะ
โอเคแล้วแต่สี
บางสีก็จะไม่หมดค่ะ
อ่ะว่ากันด้วย G G นี่ก็คือ G สามร้อยนะครับผมก็คือเป็นตัวพัฒนามาจากเอ่อ
ใช่สามร้อยห้าสิบ
X สามร้อยหรอ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นฉลองครบ
อ่า
เจ็ดสิบห้า ปีของ Lambretta นะคะ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่เลยค่ะ
ครับผม
พี่ใหญ่ของ Lambretta เลยค่ะ
โอเคแป๊บหนึ่งอ่า พี่ใหญ่ Lambretta ว่างั้น
ใช่ค่ะ
ความต่างระหว่าง X สามร้อย กับเอ่อ G สามห้าศูนย์ เดี๋ยวผมบอกงี้ก่อนว่าจากข้อมูลที่ผมรับมาแล้วไปอ่านรีวิวมานะครับผมเขาก็บอกว่าอย่างนี้เอ่อในตัวที่ตอนนั้นผมซื้อ X สามร้อย ต้องบอกอย่างนี้ว่า เอ่อหลายคนเนี่ยมีข้อติเรื่องของโช้คอาจจะแข็งไปหน่อย
ใช่ค่ะ
นะครับผมเอ่ออะไรอ่ะยางหน้ายางนะครับผมแต่ด้วยมันเป็นยางของโรงงานนะครับผมมันก็อาจจะไม่เอ่อเขาเรียกว่าบางคนก็อาจจะมี
ใช่ค่ะ
ความหวังความคาดหวังที่แตกต่างกันไปนะครับผมแต่ว่าพอผมลองมาใช้แล้วเนี่ยก็
ใช่ค่ะ
ช่วงแรกๆออกจากโรงงานแข็งจริงแต่พอตอนนี้ผมขับไปแล้วประมาณ หนึ่งพัน กิโลก็รู้สึกว่าเฮ้ยนิ่มขึ้นก็เหมือนที่เขาบอกเอาไว้เลยนะครับผมอันนี้ไม่ได้อวยนะเอออันนี้พูดเรื่องจริงนะครับผมก็หลายๆคนบอกว่าตอนแรกโช้คมันก็ยังหนืดอยู่
อืม <laughs>
พอใช้ไปครับผมมันก็เริ่มหนึบละแล้วก็เออเริ่มอ่อนตัวลงนะครับผมมันก็เลยพัฒนามานะครับผมเขาบอกว่าบางคนเนี่ยเรียกว่าความแรงไม่ถึง
ใช่ค่ะ
ก็เลยมาเป็น G สามร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะมีความนุ่มขึ้นค่ะ
อ่ะ
ความนุ่มแล้วก็ยางที่ให้มาก็จะเป็นตัว Pirelli เลยค่ะลูกค้า
อืม
ตัวตัวยางนะคะ
อ่ะตัวยางใช่ไหมครับเป็น
ใช่ค่ะ
คือดีกว่าเดิมเกาะถนนกว่าเดิมหรือว่านิ่มกว่าเดิม
ใช่ค่ะ ทั้งนิ่มทั้งเกาะด้วยค่ะ
อันนี้นะครับผมส่วน
<laughs>
ซี ซี ตัวนี้เป็นยังไง
สามร้อยห้าสิบ
ว้าว อ่าก็คือเพิ่มมาจาก สามร้อย เป็นสามร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้เพิ่มเฉพาะตัวของ ซี ซี
ใช่ค่ะ
ราคาก็เพิ่มด้วย ตอนนี้ราคาตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
<laughs> สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันค่ะ
สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ถ้าเทียบกับ X สามร้อย รา ราคาห่างกันเท่าไหร่
ประมาณห้าหมื่นปลายๆค่ะ
ห้าหมื่น ปลายๆนะครับผม อ่ะ โอเค เรามาดูครับผมว่าตัวนี้เนี่ย เอ่อ ความต่างของ body เนี่ยก็ผมมองแล้วว่าต่างกันแล้ว
ใช่ค่ะ
คือตัวนี้เนี่ยก็จะได้สไตล์สปอร์ต
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับผม ส่วนตัวนี้ได้ feel คลาสสิก
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ตัวนี้จะยาวแล้วก็จะเป็นทรงต่ำนะคะ
ครับผม อืม นุ่มกว่า
ใช่ค่ะ
อ่า โอเคครับผม เมื่อกี้ผมไปเอ่อ service มานะครับผมเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยถ้าขับไปสักประมาณ ห้าร้อย กิโลเนี่ยจะโช้คก็จะนุ่มขึ้นอีก
ใช่ค่ะ
ครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้เบาะนี่เป็นสีนี้ทุกตัวไหมครับ หรือว่าแต่ละสีไม่เหมือนกัน
เออถ้าเป็นสีแดง ถ้าเป็นสีแดงจะเป็นสีแดงค่ะ เบาะแดง แดงเบาะแดง แล้วก็เป็นสีดำเบาะแดง
อืม
เอ้ย เบาะส้มค่ะ
อืม โอเค มีกี่สีครับตอนนี้
<laughs> มีสามสีค่ะ สีดำ สีแดง สีขาว
อ๋อ สามสีใช่ไหมครับผมโอเค
ใช่ค่ะ
ครับผม แล้วอันนี้คุณโมเคย test บ้างไหมครับ
เคยค่ะ หนูขับมาจากสามกองเองเลย
แล้วต่างต่าง อ๋อ ขับมาจากตรงสามกอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า โอเค แล้วรู้สึกแบบต่างกันไหมสองคันนี้เวลาเราขับกัน
ต่างค่ะ
อ่า ต่างกันยังไงบ้าง
การออกตัวตัวนี้จะออกแนวพุ่งค่ะ ตัวนี้จะออกนุ่มไปเลย
อืม
แล้วก็เสียงของท่อแล้วก็ของสองตัวเนี้ยค่ะ
อ๋อ
จะต่างกัน ตัวนี้จะออกทุ้มค่ะ
อืม
ตัวนี้จะออกแนวรถธรรมดาเลยค่ะลูกค้า
อืม
มันจะไม่ดังมาก
อ่า
ใช่ค่ะ
ขอขอ test หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวดู เดี๋ยวดู อันนี้นะครับผมเป็นในส่วนของหน้าจอนะครับผมก็จะมีความต่างกัน นี่ครับ เมื่อกี้ถึงเท่าไหร่ ขอโทษที อยากรู้จัง โอเค โอ้ สามร้อยแน่ แล้วผมจะบิดหมดไหมเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมหน้าจอก็จะมีความแตกต่างกันออกไป ดูเป็นดิจิตอลขึ้น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับผม เพราะว่ามันมีเหมือนกับเป็น เอ่อ background เป็นแสงเป็นสีเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ตัวนี้สามารถบลูทูธได้กับโทรศัพท์ได้นะคะลูกค้า เวลามีสายเข้าค่ะ
อืม
จะเด้งขึ้นมาตรงนี้เลย
ครับผม
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วมีไมค์ไหม
คะ
มีไมค์ตรงนี้ไหม
ไม่มีค่ะ <laughs> เด้งให้ดู <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อ ไม่มี อ๋อ เด้งให้ดูว่ามีโทรศัพท์เข้า อ๋อ โอเคครับผม อันนี้เมื่อกี้โจ๊กนะครับผมไม่ใช่มาม่า
<laughs>
โอเค ใต้เบาะนะครับผม อันนี้รู้สึกกว้างกว่าไหม เพราะว่าเหมือน X สามร้อย มีแต่ตรงนี้
ค่ะจะมีความลึกขึ้นแล้วก็มีความกว้าง
อ่า ก็ใส่หมวกกันน็อกได้นะครับผมนี่ก็เป็นเรียกว่าใต้เบาะของตัว G สามร้อยห้าสิบ นะครับผม เมื่อกี้ผมเห็นแอบเห็นกุญแจนะครับผมที่มันมีความต่างจากตัว X สามร้อย ตัว X สามร้อย ก็จะเป็นอย่างนี้ ตัว X สามร้อย เวลาถือเนี่ยผมชอบมากเลยนะ เพราะว่าผมรู้สึกเหมือนขับ Porsche อยู่ตลอดเวลา เวลาไปไหนผมรู้สึกเฮ้ยแม่งขับ Porsche หรือเปล่าเอออารมณ์ประมาณนี้ เวลาผมไปเนี่ยผมไม่อยากใส่เขาเรียกว่าอะไรนะซองหุ้มนะเอาเอาแขวนไว้อย่างเงี้ยคนนึกว่าขับ
เคส
Porsche อยู่นะครับ
<chuckles>
โจ๊กโจ๊กอ่ะกุญแจตัวนี้มันต่างกันยังไงเอ่ย
ตัวกุญแจตัวนี้นะคะจะเป็นระบบสัญญาณค่ะลูกค้า จะเป็นตัวเปิดเบาะค่ะ แล้วก็ตัวล็อกเปิดนะคะ แล้วก็ตัวสัญญาณหารถนะคะลูกค้า
อืมครับผม
ตัวนี้จะเป็น keyless ค่ะ
อ่า keyless นะครับผมอันตัวนี้มาถึงปุ๊บใส่ไว้ก็กดได้เลยใช่ไหมแสดงว่าตัวนี้ไฮเทคกว่าดิ
ใช่ค่ะ อืมอาจจะประมาณนั้นค่ะ
อ่าผมชอบตัวนี้มากกว่าเพราะว่าเหมือนกับอยู่ในกระเป๋ามาถึงก็ปุ๊บได้เลยนะครับผมของค่ายอื่นผมขอพูดนิดนึงของค่ายอื่นเนี่ยคือมันก็ต้องมีกดกันบ้าง
ใช่ค่ะ
แต่เหมือนกับของ X สามร้อย เนี่ยพกไว้ในกระเป๋ากดรถแล้วก็ไม่ต้องกดอะไรเลยสมมุติว่าเอ่อเราไปจอดรถใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดินออกจากรถได้เลยจอดปุ๊บก็เดินออกจากรถได้เลย
ใช่ค่ะ
อันนี้ชอบมากอันนี้ชอบจริงๆนะครับผมเพราะว่าของค่ายอื่นเนี่ยบางทีมันก็ต้องแบบพอเดินออกไปก็ต้องมีกดแล้วลืมบ่อยพอลืมบ่อยนะครับผมแบตหมดครับ
ใช่ค่ะ <chuckles>
เจอมาหลายคันนะครับผมอ่ะมาดูรูปโฉมตรงนี้หน่อยกระจกนะครับผมก็จะเขาเรียกว่าไม่เฟี้ยวเหมือนของ X สามร้อย แต่ว่า
ใช่ค่ะ
จะให้สไตล์ความรู้สึกคลาสสิกอ่าก็เป็นวงกลมนะครับผมคล้ายๆกับเอ่อมันมีอยู่ค่ายหนึ่งที่คล้ายๆนี่แต่เป็นรถโบราณนะไอ้เก่าเก่ามากเลยนะอ่ะผมว่าเวสป้าแล้วกันมันก็คล้ายๆเวสป้าตัวเก่า
ใช่ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะ
นะครับผมก็ทรงนั้นเลยนะครับผมสมัยก่อนนะครับเอ่อตรงอื่นนี่ผมรู้สึกว่าอ่ะตรงนี้ตรงนี้หน้ามันแล้วกันเนาะหน้ามันแล้วกันนะครับผมอันนี้ลองสังเกตดูนะบางคนก็จะใหญ่หน่อย
ใช่ค่ะ
อืมหน้ามันก็จะใหญ่หน่อยนะครับผมแล้วก็ตัวนู้นลองลองดู X สามร้อย ครับผมเออ X สามร้อย นี่ครับผมเห็นไหมมันก็จะไม่ใหญ่ขนาดนี้อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมโดยภาพรวมๆใช่ไหมคุณโม
ใช่ค่ะ
อ่าอ่ะเดี๋ยวให้มาดูเดี๋ยวให้เปรียบเทียบเนาะเปรียบเทียบวันนี้ผมใส่รองเท้าแตะมาไม่เป็นไรเนาะเอ้ยโทษทีครับไม่คุ้นครับผมสงสัยต้องซื้อแล้วล่ะ
<chuckles>
อย่างนี้หรอ
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นใต้เบาะของ G สามห้าศูนย์ นะครับผมส่วนตัวนี้ก็จะเป็น X สามร้อย นะเสียงท่อเออเมื่อกี้เรายังไม่ได้ฟังเสียงท่อเลย
ใช่ค่ะ
โอเคขอฟังเสียงท่อแป๊บหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราไปฟังนะครับผมว่าเสียงท่อของเจ้า G สามห้าศูนย์ เป็นไงตอนสตาร์ทขึ้นมาแรกๆนี่รู้สึกเหมือนรถนิ่มๆอะนะ
ค่ะ
ใช่รู้สึกเหมือนรถนิ่มๆเลยแล้วก็ลองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไมค์ไปดูนะ ให้ความนุ่มนวล
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็เรียกว่าให้ความนุ่มนวลเลยดีกว่านะครับผมส่วนตัวเอ่อ X สามร้อย นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาอยู่บนถนนเนี่ยก็แอบดุนิดนึงนะครับผมด้วยเป็นดีไซน์ของทรงสปอร์ตนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ฟัง
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้นะครับผมอ่ะก็เสียงท่อก็ประมาณนี้ก็อย่างรูปลักษณ์ของเขาเลยดีกว่าตัว จีสามร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
นะครับผมนั่นก็คือให้ความนุ่มนวล
ใช่ค่ะ
คลาสสิกนะครับผมแล้วก็รูปทรงก็สวยดีกว่า แต่มันก็แล้วแต่ละคนนะครับผมเพราะว่าด้วยตัวนี้เนี่ยบางคนเนี่ยเขาบอกว่าไม่ถึงใจก็เลยมี G สามห้าศูนย์ ขึ้นมานะครับผมแต่ว่าทรงมันเปลี่ยนไปนิดหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ราคาก็เพิ่มขึ้น
<chuckles>
ไม่นิดครับผมก็เพิ่มขึ้นไปประมาณ สี่ห้าหมื่น อย่างที่น้องโมบอกไปเมื่อกี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมอ่ะก็นี่ระหว่างเอ่อ G สามห้าศูนย์ กับเอ่อ X สามร้อย เดี๋ยวเราไปขับดูกันครับผมว่าสองคันนี้จะให้ feel แล้วก็เวลาขับออกมาทรงมันจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับโหหนักเอาเรื่อง เสียงเนี่ยมันให้ความนุ่มนวลนะครับผมแล้วก็เอ่อรู้สึกนิ่มจริงๆนะครับผมเวลาขับนะก็ถ้าหาความสวยยังไม่มีเหมือนกับรถผมก็ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆก็อย่างที่เห็นไปเลยนะครับผมก็เมื่อกี้ถ้าสมมุติว่าเราได้ภาพนะครับผมก็จะเห็นว่าตัว G สามร้อยห้าสิบ เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความนุ่มนวลแล้วก็มีความคลาสสิกอยู่ในตัวนะครับผมส่วนเรื่องของแรงม้าเนี่ยก็แน่นอนครับผมว่าเป็นรุ่นที่พัฒนามาจาก X สามร้อย นะครับผมก็มี ซี ซี ที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมสำหรับตัว G สามห้าศูนย์ นะครับผมหลายคนก็ถามผมว่าเวลาออกทริป X สามร้อย เป็นยังไงบ้างก็ดีครับผมแต่ตัวนี้นะครับผมถ้าสมมติว่าออกทริปผมคิดว่าคงสบายน่าจะขับนิ่มกว่านะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้เลยสำหรับ X สามร้อย กับเอ่อสามร้อยห้าสิบ นะครับผมใครที่อยากรู้นะครับผมก็ลองไปดูที่หลายๆโชว์รูมทั่วประเทศนะครับผมเขาก็มีรถ test drive ให้ test นะครับผมสำหรับความแตกต่างเราก็บอกไปแล้วว่าให้ความรู้สึกยังไงโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมผมกับคุณน้องโมนะครับผมต้องขอบคุณมากสำหรับวันนี้นะครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าไปเจอที่ไหนหรือว่าตอนนี้ฝากโชว์รูมหน่อยอะ
เอ่อตอนนี้โชว์รูมกำลังสร้างใหม่นะคะ อยู่แถวกุ๊กกูในภูเก็ตนะคะ อยู่ข้างมิชชั่นเลยค่ะ อยู่ถนนเส้นราชภัฏเลยค่ะ
เปิดเมื่อไหร่เปิดเมื่อไหร่
ประมาณต้นปีหน้าค่ะยังไม่มีเวลาชัดเจนค่ะ
ครับผม อ่ายังไม่มีเวลาชัดเจนนะครับผมใครสนใจเอ่อจะซื้อรถนะครับผมติดต่อมาที่เซลล์น้องโมได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นเอาติดต่อทางไหนดีครับทางไลน์ทางเบอร์โทร
ใช่ค่ะ เอ่อทางเพจได้เลยค่ะ Lambretta by Sale แตงโมนะคะ
โอเคก็ประมาณนั้นนะครับผมอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ